สวัสดีครับ ผมมันพินกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตื่นขึ้นมาที่เกสต์เฮาส์เมืองฉางชานะครับมณฑลหูหนานจีน พร้อมด้วยเสียงเนี่ยอึกกระทึกคึกโครม ครับ เขากำลังโปรโมท อ่า shopping center เปิดใหม่นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็น อ่า เนี่ยครับ เขาแจกเอกสารให้ อ่า ตอนแรกผมนึกว่าเป็นวงเด็กๆเล่นนะฮะ เหมือนกับเป็นวง อ่า โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมา ปรากฏว่าเป็นวงคุณป้านะครับ เป็นวงคุณป้าจริงๆครับ อายุแต่ละท่านเนี่ยไม่ต่ำ ไม่น่าจะต่ำกว่า สี่สิบ นะครับ นะฮะ บางท่านอาจจะ ห้าสิบ กว่าด้วยซ้ำไปนะ ก็เขาอาจจะเคยเป็นวงสมัยก่อนนะฮะ หรือว่ามาซ้อมกัน คือคนจีนเนี่ย เขาจะมีคนผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะมีจับกลุ่มเล่นดนตรีกันอะไรต่ออะไร หรือนี่อาจจะเป็นวงเมื่อก่อนเคยเป็นวงจริงๆนะครับ สมัยยังหนุ่มสาวนะครับ ตอนนี้ก็มาทำกิจกรรมกันนะครับ นี่ครับ วง Marching Band นะครับ เป็นวงดุริยางค์คุณป้านะครับ เมืองจีน <laughs>